เมินใครจะมองยังไง ดาราสาวดัง เปิดตัวคนสำคัญลูกสาวก็รักสุดๆ นับว่าเป็นอีกคู่ที่มิตรภาพยังสวยงาม แม้เลิกกันแล้วระหว่างมิวกี้ ไปรยา และเควิน แต่ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเสมอ ล่าสุดมิวกี้โพสต์เฟซบุ๊กเผยโมเมนต์ดีๆ ได้เจอกันอีกครั้ง พร้อมความในใจบอกว่า ตอนนั้นเราผ่านดราม่าด้วยกันมาเยอะมาก แต่เราสองคนยังยืนยันที่จะสู้ไปด้วยกัน เควินเป็นแฟนที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีทุกวันนี้ หลายคนไม่รู้ว่าเรายังสนิทกันมาก ยังรักกันติดต่อกันตลอดมีแต่ความหวังดีให้กัน และเราให้เกียรติกันเสมอครอบครัวมิวกี้ทุกคน รักเควิน โดยเฉพาะกาเนส กาเนส จะบ่นคิดถึงเควินตลอด และความจริงใจของเด็กรีแอคที่เขาเจอกัน คือการกระโดดกอด จริงๆ เรามีโมเมนต์ด้วยกัน บ่อยแต่มิวกี้ไม่ค่อยอยากโพสต์ เพราะหลายคนจะชอบทักมาว่ายูเทิร์นและตีความผิดๆ แต่วันนี้เป็นวันที่เราสามคนเล่นพูดคุยกันอย่างมีความสุข จนอยากเก็บภาพนี้ไว้เป็นความทรงจำ ใครจะคิดยังไง ขออนุญาตไม่สนแต่เรื่องราวดีๆจบ